ใช่ไหม
มันเป็นแสงสว่างอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราสามารถมองเห็นครับท่านผู้ชมครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็หลาย ๆ คนนะครับอาจจะร้อนนิดนึง
คนไหน
ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับ เวลา 13 นาฬิกาครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดจาก
มีพยาบาล
ซาฟารีเวิลด์นะครับคุณผู้ชม อย่างที่ทราบนะครับว่าวันนี้วง Paperplanes นะฮะหรือว่า เจ้าของบทเพลงยอดนิยมอย่างทรงอย่างแบดนะฮะวัยรุ่นฟันน้ำนมก็ จะมาโชว์สดๆที่นี่ในเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้นะครับ น้องๆนะครับแล้วก็ผู้ปกครองเองก็มารอ จริงๆเนี่ยมารอจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะฮะตอนนี้ใกล้ถึงเวลาโชว์แล้วก็เลยเข้ามาแบบเต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการปิดประตูเพื่อที่จะไม่ให้เข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าแน่นมากทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆนะครับ แล้วก็ สื่อมวลชนเองก็นี่ฮะที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ที่มารออยู่บริเวณนี้นะครับ สื่อมวลชนเองก็มาทำข่าวต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ในช่วงวันเด็กที่ ค่อนข้างคึกคักเลยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเรารอ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าไม่เกิน 2 นาทีก็จะเริ่มโชว์เพลงยอดนิยมต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยร้องกัน ตะโกนกันสุดเสียงแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม
ได้เล่นเกมหรือยังเอ่ย มีใครได้ของ
ตอนนี้เราดูบรรยากาศนะฮะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติปี 2566 ในรอบ 2 ปีนะครับ เราไม่ได้มีงานวันเด็กแห่งชาติที่ คึกคักแบบนี้มา ราวๆ2 ปีแล้วนะครับ หลังจากที่โควิด เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวกลับมาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ
เรามาสอบเช็คกันหน่อยกับเพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆ
I could go like this ตอนนี้ เธอฉันรู้ดีว่าฉันรู้เกิน อยากจะรู้เธอชอบเพลงแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมอ่ะ คนนี้ โดนใจไม่ว่าคนไหน สวยเธอ ก็คนนี้ ทนไว้ไม่อยากให้ใคร พบเจอ รวบรวมความกล้าทักทายไปผู้หญิงคนนี้ เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ส่งยังได้ ยังไปเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังได้ ยังไปเธอไม่รักเธอก็คงต้องปล่อยพนุ่ม ส่งยังได้ ยังไปปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มแบดบอย ก็ไม่เปิด รักมาเดินมาเดินก็เดินเซเอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง คนนี้เป็นคนไทยไม่ว่าคนไหน สวยเธอ คนนี้ จำไว้ไม่อยากให้ใคร พบเธอ รวบรวมความกล้าจะเข้าไปคุยกันนี้ เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคน ส่งยัง ส่งยัง เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอเป็นลูก ส่งยัง ปล่อยเธอไปก็ไม่ลงกันไป ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอก รอตรงนี้ให้เธอมากอดชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอกรอตรงนี้ให้เธอมากอด ส่งยัง
เสียงกรี๊ดมา
เพลงนี้เป็นไวรัลได้เพราะว่าเราเปิดในเวทีนี้ครับแล้วก็ทุกคนรู้จักเพลงนี้เยอะขึ้นนะฮะโดยคนที่เปิดอยู่ด้านบนเสื้อสีส้มๆนะฮะ
ครับเมื่อสักครู่ก็เป็นการวอร์มเสียงนะครับวอร์มเสียงเด็กๆใน ที่มารอวง Paperplanes นะฮะ แล้วก็อีกสักครู่วง Paperplanes ตัวจริงนะครับก็จะมาโชว์ที่ บริเวณโชว์ปลาโลมาแห่งนี้
ต่อจากนี้
ฮะ
เรามาดูของจริง
เดี๋ยวดูบรรยากาศสดๆไปก่อนนะครับ
อยู่ด้านไหนอยู่ด้านไหนเดี๋ยวก่อน
ขอดูมือก่อนขอดูมือทุกคนก่อน ขอดูสัญลักษณ์หน่อย ขอดูสัญลักษณ์หน่อย ใครที่ไม่ได้ชูมือขึ้นมาอย่าหลับไหลอย่าหลับไหลชูมือสูงสูงชูมือสูงสูง ให้ดูให้ดูสองมือสองมือ พร้อมไหม 5 4 3 2 1พี่ไฮพี่เซ โอ้ยังไม่มาอีกยังค่อยอยู่ มาแล้ว เสียงปรบมือหน่อยเร็ว
เอาไปเปิดรัก story เธอฉันรู้ดีว่าฉันรู้เกิด อยากจะรู้เธอชอบผมแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหม ก็คนนี้ไม่เกินใจไม่ว่าคนไหน สวยเธอ ก็คนนี้ จองไว้ไม่อยากให้ใคร มาพบเธอเดี๋ยวกลัวความกล้าจะเข้าได้ดีตรงนี้ ก็เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่างแบด เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงอย่างแบดเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอ ทรงอย่างแบดเกินไปปล่อยเธอไปอย่าไปรักกันเลย เออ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 เยอะเยอะมาเอเอเอ ตาตามาโอโอโอเซเอาชนะใจเธอ ก็คนนี้ ไม่ตรงใจไม่ว่าคนไหน สวยเธอ ก็คนนี้ จองไว้ไม่อยากให้ใคร พบเธอเดี๋ยวกลัวความกล้าจะเข้าได้ดีตรงนี้ เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่างแบดเกินไป เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงอย่างแบดเกินไปเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอ ทรงอย่างแบดเกินไปปล่อยเธอไปอย่าไปต้องเกินไป ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอก รอตรงนี้จะมาบอก ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอก
ดังๆสุดเสียงอ่ะ
สวัสดีครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ผมหล่อไหมหล่อไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อิจฉาพี่เปล่า ผมจะบอกว่ายืนข้างๆทั้งคู่หล่อมากหล่อมาก เอาละฮะเราได้เห็นตัวจริงเสียงจริงของพี่ไฮและพี่เซนนะครับผมนะฮะวันนี้นะฮะเรามีคำถามนะฮะว่า
ครับ
เลือกหรือว่าคิดนะฮะทำไมถึงต้องมาเป็นซาฟารีครับที่มา เซอร์ไพรส์กับน้องๆครับ
ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนไม่ว่าจะเป็น ทีมผู้จัดงานหรืออะไรก็ตามที่โทรมาหาพวกเรานะครับผม
ครับ
เราไม่ได้นัดที่ไหนเลยเพราะว่าเรามีคิวที่จะไปเล่นต่อแต่ว่าสำหรับที่ซาฟารีเวิลด์ครับเรารู้สึกว่าที่นี่เป็นที่แรกที่ทำให้พวกเราได้รู้จักแล้วก็เจอกับน้องๆครับ
ครับ
ใช่ครับเป็นที่ที่แรกที่เราได้เห็นคลิป
เราเลยรู้สึกว่า
อ๋อ
น้องๆร้อง
ใช่เราเลยรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่จะได้มีโอกาสมาเจอกับน้องๆเราเลยคิดว่าโอเคเราก่อนที่จะไปทำงานเราแวะมาเจอน้องๆหน่อยดีกว่าเราก็เลยคุยกับพี่ๆว่าเราจะติดต่อมาที่นี่เอง
โอ้
ใช่
ทางคุณไฮคุณเซนติดต่อมาเองเลย
ใช่ใช่ให้พี่ๆทีมงานติดต่อให้ครับ
ปรบมือให้หน่อยครับ เชื่อไหมว่าที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่มีเด็กๆเข้ามาคนที่เปิดเพลงของคุณไฮคุณเซนนะฮะทรงอย่างแบดมันถ่ายรูปอยู่ข้างบนนั่นนะฮะเสื้อสีส้มคนนู้นครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากเลย
ครับผม
นะฮะแล้วถ้าเรียกว่าวัตถุประสงค์ของเพลงนี้นะฮะ ตั้งใจไหมว่าจะเป็นวัยรุ่นฟันน้ำนม
จริงๆเราไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยจริงๆจริงๆเรา
อ๋อเหรอ
plan ไว้ว่าจะเป็นวัยรุ่นฟันแท้ด้วยครับผม
อ่า
แต่ว่าไม่คิดว่าตอนนี้มันจะไปถึงน้องๆวัยรุ่นฟันน้ำนม พี่ๆวัยรุ่นฟันแท้แล้วก็ไปถึง คุณตาคุณยายวัยรุ่น
ฟันปลอมเลย
ไม่มีมีไหมมีไหม ไม่มี
ขอเสียงวัยรุ่นฟันปลอมหน่อยครับ
โอ้โหวัยรุ่นฟันปลอมมากระวังฟันหลุดนะ ในเมื่อที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้แล้วก็เป็นขวัญใจของเด็กๆอยากจะให้พี่ไฮและพี่เซนเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆบ้างครับผม
ก็จริงๆพวกเราก็เคยผ่านการเป็นเด็กมาก่อนเนาะ
ครับ
เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าในช่วงวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่ค่อนข้างสนุก
ครับ
แล้วก็ มันเป็นช่วงที่ เด็กคนคนหนึ่งเนี่ยจะพัฒนาไปเป็นผู้ใหญ่ในแบบไหนเนี่ยมันคือ เป็นช่วงนี้เลยใช่ครับ
ครับ
คือเหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะบอกได้เลยว่าเด็กๆคนนี้จะโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหน
โอ้โห
ซึ่งผมรู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พยายามจะบอกน้องๆอ่ะบางอย่างอาจจะ ไม่จำเป็นกับน้องๆเพราะว่าผมว่าสุดท้ายแล้วเขาจะมีชีวิตของตัวเองเขาจะมีทางเลือกของตัวเองเราทำได้แค่คอยแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องที่เป็นไปได้
ครับผม อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่าน้องๆในวันนี้น้องๆที่ มีมือเล็กๆแค่นี้วันหนึ่งมือเล็กๆของเขาเนี่ยจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต
ครับผม ครับผม
ผมก็เลยคิดว่าการที่จะบอกน้องๆอาจจะฝากแค่ให้น้องๆใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับแล้วก็หาตัวเองให้เจอว่าเราชอบสิ่งไหน
อ่าฮะ
เราอยากทำอะไรแล้วก็ตั้งใจทำกับมันให้เต็มที่แล้วก็ ถ้าใครที่ยังไม่เจอตัวเองไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องรีบเนาะไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นเราค่อยๆไปในทางของเราแล้วก็ตั้งใจทำมันให้เต็มที่ครับแล้วก็ ผมว่าพลังสำคัญก็คือผู้ปกครอง
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ น่าจะคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอย support อยู่ด้านหลัง
ครับผม
ให้เด็กๆคนนี้เติบโตไปในอนาคตได้
โอ้ว้าว แล้วพี่เซนบ้างล่ะพี่เซนบ้าง
ครับ ก็ น้องๆหลายๆคนยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเท่าไหร่ยังไม่ต้องมีภาระใช่ไหมครับก็อยากให้ทำในสิ่งที่รักให้เต็มที่ด้วยความจริงใจครับเพราะว่าสักวันหนึ่งมันจะ ส่งผลดีกับเราในทางใดทางหนึ่งครับ
ครับผม โอ้ว้าวปรบมือให้พี่เซนหน่อย แล้วนะฮะก่อนที่จะ ลงไปพบกับน้องๆที่อยู่ทางด้านนอกด้วยวันนี้เชื่อไหมว่านอกจากที่จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วฮะยังมี ลูกแก๊งเพราะว่าหัวหน้าแก๊งอยู่นี่ไง หัวหน้าแก๊งรุ่นฟันวัยรุ่นฟันน้ำนม
อ๋อผมอยากจะพูดอีกหนึ่งอย่างครับ
ได้ครับ
อันนี้เป็นส่วนตัวของพวกเราเลยพวกเรารู้สึกว่าพวกเราขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆนะครับที่ ให้โอกาสพวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ
เหมือนช่วยดูแลกัน
อ่า
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่มีพลังอะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่าในวันนึงที่ผมโอเคเราอาจจะถูกเรียกว่าเป็น หัวหน้า
ครับ
แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมถือตัวเองว่าเป็นพี่ๆของน้องๆนะครับ ผมรู้สึกว่าเราเองก็ยังอยู่ในวัยที่เราก็ยังไม่ได้มีสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
เรามีทางผิดบ้างเรามีทางดีบ้างแต่ว่าผมเชื่อว่าพวกเราแล้วก็ผู้ปกครองจะร่วมมือกัน
ครับ
พาน้องๆไปในจุดที่ สมเหตุสมผลแล้วก็อยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะครับยังไงก็ขอบคุณ